มันก็มีตัวอย่างนะปลามันลอยน้ำ
โอเคครับผมมาถึงแล้วครับผม หาดพยูนนะครับผม คุยกับน้าโอเป็นปีไม่ได้มาออกทริปด้วยกันสักที
รอบนี้พาผมแห้วเลยนะ
<laughs> วันนี้ใจเหี่ยวหรือเปล่าไม่น่าเหี่ยว
มีสามแน่นอน มีมาไม่มี เดี๋ยวครับเดี๋ยวเล่นมีลง ดูนะดูก็มีหลุดไปแล้ว
โอ้ยครับ โอ้โหพี่ตรงนี้ โคตรตึงอะ
บอกแล้วมันต้องจับ
โอ้ยต่อเลยอะ
เขาตกไปไงเขาหนีกันหมดปะ เรามาซ้ำเขาเนี่ยเข้าไปตั้ง3-4 รอบแล้ว เข้าไปตั้งหลายรอบแล้วเราเห็นนะ
ใช่ใช่ ตัวที่สามวันนี้ครับผม ไม่แห้วแล้ววันนี้ ไม่ออกเลย
ตึงอยู่ด้วยตัวนี้ ตึงอยู่ด้วยตัวนี้
อืมได้พี่
ถ้ามันสู้ๆก็ปั่นมัน ค่อยๆเลี้ยงมา ถ้าเราปั่นตลอดเลยอะแม่งชอบ โยกโยกมางั้นเนี่ยพอเรามันดึงตุ๊บแล้วก็ปล่อยคันให้มันเลย ติดเหม็นมันอะ
ยังไงพี่ขึ้นเลยนะ
ยกได้หมดยกได้อยู่
เฮ้ยเกาะกันมาสองตัว
ฮะ ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไหนเอาหน้าสวิงมาเฮ้ยสองตัวใช่ใช่ใช่เอาสวิงมาหน่อยสวิงมา
ใช่ไหม
สวิงสองตัวแล้ว สวิงหน่อย
โอ้ยตัวนั้นปล่อยแล้ว
ไปยัง
ปล่อยแล้ว
เอ้ย ถ้ามีสวิงก็ได้แล้วนะ
อยู่ไกลจัดโอ้ โอเคครับผม
มาแล้ว มาตีไปตีไป ตีไปเห็นนะมาละ เห็นนะเห็นนะ
นี่
มาปะ
จับ
มาปะ
มันเนี่ย
จับปะ เจ๊เจ๊เจ๊ เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เลี้ยง ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย
ใหญ่จริงพี่เมื่อกี้ โอ้ยมันหนักแต่ว่าตัวแค่นี้
ติดกอง ว้าว นึกว่าติดกองอุ้ยหลุด
เอาล่ะโดนอยู่เหรอ หายเยอะจัด
เมื่อกี้ต้องมีสิ่ง
<laughs> เฮ้ยมันงี้มันก็ได้ด้วยเหรอพี่มันมาอย่างเงี้ย
มาตามมันต้องตามมา
<laughs> คนดูถ้าเป็นตัวเดิมนี่ถือว่าสุดยอด
เมื่อกี้โยนลงไปมันหันมาแล้วก็ไปอีกมันเห็นคนไง เห็นเราอยู่ไง
อย่างตึง
เดี๋ยวก็จับไอ้ตัวยักษ์มันอยู่แถวนี้มันก็ ไปสวยด้วย เดี๋ยวรับนู้นลำเดียวแล้วมั้ง ลำที่อันนั้นเรือไม้นี่ ไม่ใช่เรือไม้หรอ
โอ้ลมไม่มีเลย แจ๋ว
เรือไหลอยู่ มีลมอยู่ เดี๋ยวเราดูคอยดูแต่สายถ้าเป็นกระจกหนักกว่านี้อีกเรือไม่ไหลอันนี้ตกยากแล้ว นี่เรือยังไหลปกติอยู่ น้ำยังลงมาไหลตามน้ำเดินนะ
จังหวะน้ำขึ้นน้ำลงเลย
เฮ้ยอันนี้น้ำมันขึ้นอยู่มันไหลตามน้ำ
อ๋อน้ำขึ้น
ลงกับน้ำทางเดียวกันนะ เรือเรายังไหลดีอยู่ เข้าทางเดียวกัน
เมื่อกี้มันจับรู้เลยโคตรตึงอ่ะ
ตึงนะ
สายแบบตึงเปี้ยเลย จับไกลเหรอ
ตอนนั้นมันก็ไม่เจอไปไหนเลย นี่มันตามมาถึงประมาณนี้
ใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่เลย
เมื่อกี้สวิงอยู่ใกล้มือนี่ได้นะ
เรียบร้อยเลย มันตอกโคตรนานอ่ะกว่าจะปล่อย ตัดตัวล่างตัดเสียวเลย แต่ตัวล่างว่าตัวบนพอดี เพราะไงหมึกต้องถอยหลังอยู่แล้ว โดนตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมใหญ่ใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมใหญ่ใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปล่อยไปตัวใหญ่ สายตึง แล้วชบาเล็กด้วยเพราะเสียวอะ
ชิวหาย
พุ่ง2.2มันอะ
ใช่พี่
เสียวเลยอะเลยค่อยๆเล่น
เอาครับตัวนี้
แต่ชบาหงาชบามันง้างยากอยู่
ใหญ่อยู่ครับ
แต่ชบามันเล็กไง
ไม่ใหญ่พี่
ฮะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เราไปวิ่งใครมาวะน่ะ <laughs> ได้คลิปเลยวิ่งไงนะ
โหแอดแอดหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
วิ่งพอดีนุ้ง น่าจะใหญ่อยู่มั้งวิ่งขนาดนี้ ปกติมันไม่น่าวิ่งขนาดนี้นอกจากหวานอะ
อืมใหญ่ใหญ่ หวานหวานไว้ก่อน
ตัวใหญ่อยู่มั้ง
โอ้โหครับโดนแล้วครับผม
ตัว ต้องตักวะเนี่ยดูไซส์ก่อน
ได้ ไม่ตักไม่ต้องได้ทุกคลิปเลยได้ทุกคลิปเลย
ชบามันเล็กไม่กล้ายกมากเลย
ตักก็ได้พี่
ตัวใหญ่ตัวมันติดหนุนถ้าติดหนุนเราทำให้ แต่ตัดแล้วมันชอบพุ่งใส่เราอะดิ
<laughs> เต็มหน้าแล้วอีก
โอ้ติดนิดเดียวเอง เฮ้ยติดแน่นอยู่ เฮ้ย แม่งเอ้ยตักผิด
ตัวเมื่อกี้ได้เลยพี่
เหมือนเลย ต้องตักข้างหลังมัน เราจะพ่นใส่เรา
เรียบร้อยครับโอ้โห
ตัวนี้ไม่ออกดียังวะ ไปถ่าย
นี่ครับ โอ้ไซส์ตึงๆนั่นเลยครับวันนี้ พี่โอพามาโดนแล้ว
เอาไปให้เราแล้วใช่ไหม
ไซส์บอสครับวันนี้
เฮ้ยแต่ชบามันใหญ่อยู่นี่หว่า 2.2แต่ชบาใหญ่อยู่นะ
ใหญ่
ถ้าเบรกแข็งเมื่อกี้ตึกหลุดเลยนะ
โยโดนแล้วครับผม
ลงตัวแล้วลงตัวแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยหนวดเดียวด้วย
โอ้ยหนวดเดียวด้วย ยกได้เหรอเนี่ยเอ้ย
อุ้ย
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ผมสู้ดีไหม
ตึงตึง
ยกต่ำโชว์กล้องหน่อยยกหลุดโชว์กล้องอีก โอ้ยเต็มข้อ รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องครับยันมานี่เลย
มีข้ออะไร
นี่เรามาเปิดเท้าให้ไหม กี่เมตรเนี่ยน้ำ
เจ็ด กองนี้ไม่จับเดี๋ยวไปกองนั้นก่อนดีกว่าเจ้าหมึกบอสสุดอะเนี่ยอยู่ใกล้ๆ
โดนครับ โดนครับ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวเนี้ย โตอยู่โตอยู่
พี่ไม่เข้า
มันโตบอกแล้วมันโต รู้เลยตัวเนี้ยโตอยู่ถ้าอย่างเงี้ย เอาอยู่วะอยู่ โตอยู่ มีไซส์อยู่
มาแล้วครับ ชอบกล้องนี่หว่า <laughs> อ่านปุ๊บเอาเลยไม่ใหญ่แล้วแหละ หนักอยู่นะ
ไม่เห็นมึกเลย อยู่ไหนวะน่ะขึ้นยังนะ เอานู่นโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
จับฝั่งเมื่อไว้น่ะ ใช่
เอ๊ะ อืม เดี๋ยวสุดยอด
ถ่วงหนักไปด้วยเนี่ย หมุนอยู่นี่เหรอตัวลอยสักไกลเลยตั้งหัวซะนู่น
นี่ครับลุ้นทั้งคู่ครับ action ออกทั้งคู่เลย ไซส์สวยด้วย
ไม่ต้องหลุดคู่นะ ยกได้ไหม
เดี๋ยว
ยกได้ไหมเนี่ยคันยาวเสียเปรียบอยู่อย่างเงี้ยเวลายกอะไรนะ
เดี๋ยวพุ่งใส่หน้าผม
เอ๊ะหนุ่มจับเรือจับเรือปุ๊บมันจับแน่นเลย คือนะ เดี๋ยวให้จับ
โอ้ยทั้งคู่ครับไซส์เดียวกันเลย อือหือ
เรื่องดอก
นี่ครับผม
ลงแล้วหนึ่งดอก
ได้จับก็จับทั้งคู่เลย
เต็ม อ่ะยังไม่โดนชวาโดน
ใช่ไหมพี่
โดนยังโดนแล้ว เฮ้ยนิดเดียวเอง
หนึ่งสองสาม โอเค
โหติดนิดเดียวเองเลย หลุดนิดเดียวจะหลุดได้เลยขึ้นหน่อย
สวยจัด
ซื้อตามเรามา
ดุเนาะ
แต่ว่าจับ
โคตรดุ
ผมไม่เห็น
เมื่อกี้เขาก็วนนี่หลายคน
ไม่รู้แนวมันไม่จับมือ เขาแค่ลอยแบบ ว่ากองก็คือว่าลอยกองอย่างเดียว ไม่รู้แนวมันอ่ะ ไม่รู้แนวมันก็ไม่ค่อยจับมือ เมื่อกี้มันไม่เห็นเหยื่อแน่นอนเลยนะตอนลงไป ถ้าไม่เห็นเหยื่อมันน่าจะพุ่งเข้าใส่แล้วเมื่อกี้ มันน่าจะไปแล้วไปก่อน
ถูดกันมาเลย
ว่ามันตัวมันยาวจังวะ
ผมก็ปลาคาบมาผมแรก
โอ้เนี่ย โอ้เนี่ย เนี่ยแน่เป็นตัววีวะ ดีครับอย่างเงี้ย
ตึงครับผม โคตรตึงเลย
โดนเนี่ยครับ โทรมาพอดีเลยนะ
โดนมาจังหวะโดนพอดีนะครับ
เรือแม่งโคตรเยอะแต่แม่งขับหนีหมึกกันหมดเลยชิบหาย เรือเข้า3-4 ลำเนี่ยแต่พอมาซ้ำรอยเขาก็จับเหมือนเดิมเนี่ยเขาตกกันไม่เป็นไงวะ
ธรรมดาเฮียเขาแรงวันนี้
เขาไม่รู้แนวมันจับมั้งเนี่ยมาแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหจับดีเนี่ยแต่เห็นเข้ามาตั้งหลายลำแล้วแม่งมาเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีกัน
เกาะตูดมาสองเลยนะเมื่อกี้ พี่หนวดเดียวพี่ยกเลยได้ไหม
มาตอนไหนอะเดียว
โอ้ยผมยังผมตื่นมาไม่มีใครทักเลยเนี่ยไม่รู้จะเอาไงเลยไปคนเดียวคงไม่ได้ไปหรอกอะ
เฮ้ยไป ย้อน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  มาแล้ว เห็นไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เยอะพี่
เต้น ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ต้องตีไปต้องตีไปลากมา
เชี่ย เป็นคนดุอ่ะตามมาเลยอะ
ตัวนะ ว่าแล้วมันต้องมีดิวะต้องอยู่แนวไหนแนวไหน
โดนแล้วครับ
เห็นว่าแนวเมื่อกี้ไม่จับบางคนเขามาลอยแบบแนวเดียวเขาไม่รู้แนวสองแนวเขาไม่รู้แนว เขาก็ไปแล้ว
ย้ายกองปุ๊บโดนเลย
บางทีมันจับกองกระเด็นข้างนอก บอกแล้วมันต้องมีหมึกเลยนะ
ที่สองของวันนี้ครับผม <laughs> กระเด็นใส่หน้าแล้วเนี่ย ไม่ใหญ่ครับนี่ครับ
มันต้องมีตัว
เหลี่ยมไหนวะเหลี่ยมปลาที่ผมตีเขา
จับโคตรไกลอะจับนอกเขา
ตัวเล็ก
โอ้โหจับตัว เออ ก็ได้อยู่เอาไปตอนนี้ เอาหมดแล้ว เปลี่ยนไซส์แล้วตอนนั้น
เก็บเกี่ยว1 ชั่วโมงไม่ได้
งั้นอ่ะ
ลากไปเลยนะ
ไม่ต้อง แล้วเดี๋ยวต้องเดี๋ยวนี้ ตัวเล็กนะไหนเท่ากัน ครับ เล็กไม่ชอบดึงแรงตรงนี้นะไม่ชอบกระชากแรง
แวกไปเลย
ตัวใหญ่ชอบจับแข็งด้วย
ยันมืดเลยมาดูผลงานวันนี้ครับผม นี่ครับ ไทโอพามาครับน่าจะมี4 โลกว่าครับวันนี้ <laughs> ตึงจัด นี่ครับผลงานวันนี้ผม ประมาณ40ได้40ตัวนะ
ลองนับดูว่าเกินนะ
ประมาณ 40ตัวผมไม่อยากจะนับเลยน่าจะเยอะ
เกินนะ
สุดยอดนะวันนี้
ต้องถ่ายรูปแล้วค่อยไปนับมาที่หลัง